เอาละสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาต่อกันเลยกับอีเวนต์ประจำวันที่ สิบหก มิถุนาครับ แต่วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาไขเรื่องข้องใจกับอีเวนต์นี้นะครับ <coughs> คือว่าอ่าการหาอีเวนต์ใหม่นี้เป็นการ์ดใช่ไหมครับ อีเวนต์การ์ด เป็นการ์ดสองตัวเนี้ย ปังปอนกับบกวิกตี้ โอเค ความสามารถก็อันนี้เบิ้ลและบินนะครับ บินก็เบิ้ลสามครั้ง มีโอกาสบิน เก้าสิบห้า และโอกาสเบิ้ล ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวนี้ น่ารักมากครับ มีโอกาสเท่าเอเรียวเลยนะ โอกาสบิน ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และคุมเต่าก็เท่ากัน status เท่ากันเกือบทั้งหมดครับ แต่ปังปอนเยอะกว่านิดนึง เยอะกว่าตรงน่าจะโอกาสทองนะ เยอะกว่าแค่หนึ่งอะส่วน skill นี่ก็เป็นฟรีค่าซื้อต่อและคูณสองเหมือนออฟอะครับ ส่วนผ่านไปสามตา แสดงผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือมีเสียงนะครับผม ปังปอน เนี่ย เป็นระบบใหม่ครับ เสียงตัวละครในเกม น่ารักมากครับ ก็น่าใช้อยู่นะตัวนี้ skill ถึงไม่โหดมากแต่ก็โอเคอะโอเคเราจะมาหากัน ซึ่ง เอาไม่ใช่นี่ ซึ่งเนี่ยครับ ซึ่งจะมีหนูหินกับไอ้คุณอะไรด้วยนะ แต่จะเป็นอีเวนต์หน้าครับผม ซึ่งเนี่ยบอกกวิกตี้มันมีสองใบใช่ไหมล่ะ อ่า บางคนก็ยังถาม บางคนก็ยังงงไงว่าหามาจากไหนยังไง มันแจกแค่ใบเดียว ใช่ไหม โอเค เราเราจะหาจาก เราจะหาจากแพ็กการ์ดหรืออะไรไม่ได้เลยนะครับ การ์ดใบนี้ คือเรา คือเขาจะแจกให้อย่างเดียว นี่ครับ ใจความสำคัญมันอยู่ตรงเนี้ย เพื่อนๆต้องอ่านดูดีๆ เนี่ย ดอกจัน ดอกจันสองอันเห็นไหมครับ สำหรับผู้เล่นที่ล็อกอิน เกมวันที่ สิบหก มิถุนาก่อนเวลา สี่โมงสี่สิบ จะได้รับบกวิกตี้หนึ่งใบ ผู้เล่นที่สามารถล็อกอินอีกครั้งเพื่อรับบกวิกตี้ S เพิ่มอีกหนึ่งใบ จะได้เป็นสองใบ ซึ่งใครไม่ล็อกอินภายในเวลาบ่ายสี่โมง บ่ายสี่โมงสี่สิบ ก็จะไม่ได้นะครับ อดเลย อดปังปอนเลย โอ้โห แย่มาก ซึ่งผมก็ล็อกอินอยู่นะ ผมรอตั้งแต่ <laughs> บ่ายสองบ่ายสามแหละ โอเค นี่แหละใจความสำคัญเลย ใครไม่ล็อกอินตรงนี้คืออดครับผม เพราะฉะนั้น ผมก็ได้มาสองใบเป็นที่เรียบร้อย อ้าวเลยละ นี่นะฮะ บอกวิกตี้ S ใบแรก ส่วนใบที่สองอยู่นี่ฮะ นั่นไง มาเปิดแพ็กการ์ดเล่นก่อน แพ็กการ์ด S บวก เผื่อได้ปังปอนเลย โอ้โห หวังสูงหวังสูง คารี่รับมันเลย ซึ่งถ้าเกิดมีบอกวิกตี้สองใบผม ว่ามันหาง่ายมากๆเลยนะ ดูดิ เอาไม่ใช่อันนี้ ดูดิครับ ซึ่ง ถ้าเกิดอัพอีกใบหนึ่งก็ได้เป็น S บวกเลยใช่ไหมล่ะ เราก็ได้สองใบแล้ว ส่วนอีกสองอันนี้ เงาสองอันนี้น่าจะหาไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดเราได้เงาสองอันนี้ กับ กระเป๋าเนี่ยคือได้ S บวกเลย เพราะว่า ถ้าเกิด ได้ครบชุดนี้ใช่ไหมล่ะ ก็จะได้ปังปอน S ซึ่งปังปอน S เมื่อ เอ้ย เราไม่ต้องหาสองอันนี้ลืมลืม โทษที เอาใหม่ เอาใหม่ คือเรามีสองใบนี้แล้วใช่ไหม S กับ S บวก บกวิ วิกตี้ วิ วิตืดอะไรเนี่ย พอเราอัพ S เต็ม เราจะได้เงา A ของปังปอนครับ ส่วนอัพ S บวกเต็ม เราจะได้เงา A บวกของปังปอนครับ แล้วเมื่อเราได้เงากับ A ปุ๊บ เราก็จะได้ S ใช่ไหมล่ะ พอได้ S ปุ๊บ เมื่ออัพ S ปังปอนเต็ม เราจะได้เงา S ปังปอน เราหาแค่ใบเดียวครับ หากระเป๋า แค่นั้นแหละครับผม ถือว่าน่าจะง่ายนะ แค่กระเป๋าอะ แค่กระเป๋าในแพ็กการ์ดธรรมดาก็มีครับ โอเค เราจะ เปิดหาก่อน โอ้โห บีรัวๆครับ ไม่มาเลย แพ็คสามสิบมา ไม่มีครับผม เราไม่เปิด A บวกนะ เราเอา A ดีกว่า เผื่อมันมา เต็ม เนี่ยครับ ไปอัพ โอ้คูณสองเลยเหรอ <coughs> โอ้ยลืม S เวลยี่สิบห้า โอ้ใส่แค่ถึงยี่สิบ เอาเงาใส่ครับ โอ้โห ตังค์จะหมดแล้ว โอ้โห ยังนิดเดียวเอง นิดเดียวก็ไม่ให้ โอ้โห ใจร้ายอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อือหือ โอเคครับ ค้อนมา รวมเลยครับผม เดี๋ยวหาการ์ดมาอัพก่อนนะครับ การ์ดไม่มีเลย ได้เงาวังปอน A เฉยครับ อยากได้กระเป๋าเว้ย เฮ้ย ทำไมมันออกแต่ B วะเนี่ย อุ้ยได้แล้วครับกระเป๋า โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะ อีเวนต์เนี่ย เงา A บวก เงา A บวกแค่อัพบกครับ อัพบก S บวก ถึงเวลสามสิบก็ได้แล้ว เดี๋ยวไปดูก่อนที่อัพ S เต็มนะมันได้ไหม มันอยู่ไหนเนี่ย น่าจะอยู่ล่างสุดนะครับ เนี่ยเห็นไหม อัพบอกกเต็มก็ได้ละ
ไปชิน ไปยิงไหนชิน ชิน
เออ แป๊บนึง
ไปออกมาไปเอาจานมาคืน
โอเคครับ โอเคได้ S อีเวนต์นี้เผางะ เผาเงินอยู่นะ เผาทอง ต้องให้อัพอ่ะ ไปรับก่อนครับ
มาแม่
เออ เดี๋ยวห่วย โอเคครับ
จนชินแล้วล่ะ
โอเค กว่าจะได้มาก็ ตังเกือบหมดน่ะ ไม่รู้อีเวนต์ต่อไปจะได้ครบสี่ตัวไหมนะ โอเคครับ แลก S บวกมา เอ้า ลืมลืมลืม รับก่อน โอเคครับ อีเวนต์นี้ก็ไม่เสียเพชรเลยนะครับ เสียแต่ทอง เสียเยอะด้วยอ่ะ นี่อ่ะ
นายแพ้แล้วล่ะ เริ่มกันเลยฮะ
เดี๋ยวเอายังไงเดี๋ยว
เริ่มกันเลย
จะมารีวิวนะครับผม เราอัพมันก็ อัพแรกมันก็ไม่หายนะยังอยู่
ฟ้องพ่อแป๊บต้องเลือกฉันแล้วล่ะ ฟ้องพ่อแป๊บฟ้องพ่อแป๊บ
ฟ้องพ่อแป๊บ <laughs> โอเค ได้สองตัวแล้ว อีกแค่สองตัวครับหนูหิน กับคน คุณอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ฮะทิ้งกระต่ายหรือเปล่า
โอเคครับ สำหรับ
นั่นไง
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม สวัสดีครับ